สบายดีพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข่าวหมอลำทางสถานีหมอลำอีสานไกด์ ดอทคอม โดยเมยหันเมืองยะโสซึ่งเมื่อนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวในวงการหมอลำอีสานบ้านเฮาคุยข่าวหมอลำสบายสบายสไตล์คนฟังลำเมื่อได้มีข่าวจากเพจหมอลำนามวิหกนกพงศกรได้โพสต์ประกาศจากหมอลำนามวิหคฉบับที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือว่าโควิด สิบเก้า ได้ส่งผลกระทบและก็สร้างความเดือดร้อนต่อชาวไทยทั่วทุกแห่งหนหมอลำคณะหมอลำนามวิหคก็ได้รับผลกระทบจากวิกฤตนี้บ่แตกต่างกันในช่วงเวลานี้คงบ่มีสิ่งใดที่จะมีค่าไปกว่าให้กำลังใจซึ่งกันและกันคณะหมอลำนามวิหคจึงขอส่งกำลังใจให้กับหมอลำทุกคณะตลอดจนแฟนเพลงแฟนหมอลำให้ก้าวผ่านช่วงเวลาอันแสนยากลำบากนี้ไปด้วยความราบรื่นอย่างทั่วหน้ากันนอกจากนี้หมอลำนามวิหคยังมีกระแสข่าวการย้ายออกของศิลปินหมอลำหลายคนในส่วนนี้ทีมผู้บริหารก็รู้สึกเสียใจและก็ผิดหวังเป็นอย่างมากที่บ่สามารถประคับประคองสมาชิกวงทุกคนให้อยู่กับวงไปได้อย่างยาวนานตามที่คาดหวังไว้ทีมผู้บริหารขอน้อมรับในข้อผิดพลาดของการบริหารงานและก็ขอถือโอกาสอันนี้อวยพรให้ศิลปินทุกท่าน ไม่ว่าจะก้าวไปในสายอาชีพใดจงประสบแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานมาสันวาและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตภายภาคหน้าคงจะมีโอกาสกลับมาร่วมงานสร้างความสุขเพื่อมอบให้กับแฟนเพลงแฟนหมอลำกันอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนทิศทางและอนาคตของหมอลำนามวิหคนั้นทีมผู้บริหารและทีมงานยังคงยึดหลักยึดมั่นในปฏิภาณในการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมหมอลำแขนงนี้เจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่ว่าจ้างไว้แล้วหรือว่าที่กำลังมองหามหรสพไปฉลองสมโภชในงานต่างๆจงขอเชื่อมั่นและโปรดให้โอกาสหมอลำนามวิหคเพื่อไปมอบความสุขและความม่วนซื่นแก่พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำ หมอลำนามวิหคขอรับประกันว่า เราจะสร้างผลงานให้คุ้มค่าคุ้มราคากับความไว้วางใจของเจ้าภาพและแฟนเพลงแฟนหมอลำอย่างแน่นอนวสันวา และในโอกาสปีใหม่ไทยอันใกล้จะถึงนี้ชาวหมอลำนามวิหคขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากทั่วทุกสารกลโลกจงโปรดดลบันดาลให้พี่น้องชาวไทยทุกคนจงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงแคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บภัยพานทั้งหลายอย่ามากายไก่สาธุวสันวาอันนี้คือหมอลำนามวิหค สิบเมษายน สองพ ร้อยหกสิบสาม อันนี้คือประกาศจากหมอลำนามวิหกนกพงศกรหลังจากที่มีข่าวศิลปินนักร้องนักแสดงพระเอกนางเอกหลายคนลาออกจากหมอลำนามวิหกในช่วงวิกฤตการแพร่เชื้อของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือว่าโควิด สิบเก้า ซึ่งศิลปินนักร้องนักแสดงหลายคนกะ เมื่อมีงานตกงานศิลปินนักร้องนักแสดงในวงการหมอลำตกงานหลายพันคนหมอลำทุกคณะก็ยุติทำการแสดงหลังจากที่รัฐบาลออกมาประกาศให้ยุติงานรื่นเริงมหรสพทุกประเภททั่วประเทศหมอลำก็ตกงานกันทั่วหน้าซึ่งตอนนี้ ก็ได้ยินข่าวจากหมอลำหลายคณะโดยโฟกัสไปที่หมอลำนามวิหกนกพงศกรถึงข่าวออกมาแล้วว่านางเอกแอนอรดีประกาศลาออกจาก วงหมอลำนามวิหกพร้อมกับพระเอก วสันวาเป็นฤดูกาลแรกของหมอลำนามวิหกที่ตั้งวงมาก็ต้องมาเจอกับวิกฤตเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือว่าโควิด สิบเก้า ซึ่งหมอลำหลายคณะก็ต้องยุติทำการแสดงไปคือเว้นวรรคไปช่วงหนึ่งแต่ว่าเราบ่ฮู้ว่า สิไปสิ้นสุดตอนใดแต่ว่าหมอลำหลายคณะก็ตกงานพร้อมกันเบิดเลย ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมีนาคมเป็นต้นมาอันนี้ก็เมษาแล้วก็สิเป็นพฤษภามิถุนาเฮาบ่ฮู้ว่าจุดหมายปลายทางของการให้งดหรือว่าระงับการแสดงมหรสพทั่วประเทศหรือว่างานรื่นเริงนี่สิไปฮอดจุดใดแล้วก็รวมไปถึงแรงงานในภาคธุรกิจหรือแรงงานในสถานบันเทิงอื่นๆอีกหลายสาขากลุ่มอาชีพยี่สิบกว่าอาชีพพุ่นล่ะก็ได้รับผลกระทบคือกัน สำหรับหมอลำนามวิหกเป็นหมอลำน้องใหม่ป้ายแดงที่เข้ามาประดับวงการหมอลำอีสานบ้านเฮา เป็นการตั้งวงใหม่ ในเพียงบ่กี่เดือนที่ผ่านมาก็ต้องมาเจอกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือว่าโควิด สิบเก้า หมอลำทุกคณะก็ตกงานพร้อมกันเลยตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่าอีกกี่เดือนถึงจะได้กลับมาทำการแสดงอีกรอบหนึ่งก่อนจะปิดฤดูกาลหรือว่าอาจจะเป็นการปิดฤดูกาลไปโดยปริยายก็ว่าได้เนาะสำหรับหมอลำนามวิหคพระเอกนกพงศกรเคยมีข่าวในช่วงหนึ่งบอกว่าแม่ยกทุ่มสิบล้านไม่ให้สร้างวงหมอลำแต่ว่าหัวหน้านกบอกว่าเป็นการร่วมทุนกันในการสร้างวงมาจากเงินเก็บและก็หยิบยืมว่าซั่นว่าสร้างวงในรอบนี้ก็บ่ต่ำกว่าเกือบสิบล้านบาทก็ว่าได้ในการสร้างวงหมอลำใหม่ จังได้ฝากพี่น้องป้องป่ายแฟนเพลงแฟนคลับให้กำลังใจหมอลำนามวิหกนกพงศกรถึงแม้ว่าจะเป็นหมอลำน้องใหม่แต่ว่ารูปแบบการแสดงยิ่งใหญ่อลังการไม่แพ้วงใหญ่เลยก็ว่าได้นะพี่น้องเด้ถ้าจะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาจนว่าฮอดกลางฤดูกาลเราจะเห็นโชว์เสียงสีเสียงกับหมอลำนามวิหกถือว่า คุ้มค่าคุ้มราคาก็ว่าได้อยากให้ทุกคนให้กำลังใจแล้วก็เปิดใจกับหมอลำน้องใหม่ให้โอกาสหมอลำน้องใหม่ เพื่อจะได้แจ้งเกิดในวงการหมอลำอีสานบ้านเฮาจากมือมื้อนี้เป็นต้นไป อย่าลืมติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในวงการหมอลำผ่านช่อง YouTube สถานีหมอลำอีสานไกด์ ดอทคอม กดแชร์กดไลค์กดถูกใจกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในวงการหมอลำอีสานบ้านเฮาไม่หันเมืองยะโสจะมาบอกข่าวสู่พี่สู่น้องฟังทุกมือทุกมือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ